สวัสดีทุกท่านครับเซลล์เสน่ห์โตโยต้าแปดแปดนะครับวันนี้อยู่รถแต่งหล่อครับคันนี้เป็น สี่ ประตู สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ แต่ว่ามีการอัปเกรดเป็นชุด จี อาร์ ให้ ซึ่งคล้ายๆกับตัวล้านห้าครับ มาดูเซตงานเดิมๆของเขาก่อนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆนะครับ ไฟตัดหมอกเดิมๆอยู่แล้วนะครับ มีการอัปเกรดนะครับเป็น GR Sport กระจังด้านหน้าทั้งหมด ยกเซตเป็น จี อาร์ ให้แบบนี้นะครับ ตัวอักษรแถวเรียงแผ่นเพจ จี อาร์ นะครับชายด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ แผ่นกันกระแทกคันนี้ทำเป็นสีเทาให้นะครับ สวยมากๆนะครับ มาดูในเรื่องของการตกแต่งด้านข้างนะครับ คิ้วโป่งล้อขนาดใหญ่ของ GR Sport หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมเจ้าตัวนี้เลย ล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้วลาย จี อาร์ นะครับ มาพร้อมกับยาง All Terrain นะฮะของคินโตะนั่นเองนะครับ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด อันนี้ก็ นุ่มหนึบขับสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ลุยทุกสภาพถนนได้นะฮะเซตช่วงล่างเป็นเซตช่วงล่างเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของด้านข้างครับมีการอัปเกรดให้นะครับ กันสาดข้างเป็น GR Sport นะครับ มือเปิดนอกนะครับ เดิมเป็นโครเมียม เอาออกเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ กระจกมองข้างทำเป็นสีดำเงาให้ ตัวอักษรรอบคันรถนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของสติ๊กเกอร์ Hilux Rugged X นะครับ ติดตั้งให้นะครับ แบบนี้ บันไดด้านข้างเดิมมาออกนะครับ ใส่เจ้าตัวบันไดด้านข้าง ที อาร์ ดี ให้แทนนะครับ ตัวนี้มีการเสริมนะครับให้เหมือนตัว Rocco โดยใช้เจ้าตัว Stylish Bar นะครับของ Rocco ซึ่งติดตั้งให้นะครับ เป็น Stylish Bar Rocco แล้วก็ liner แบบไร้ขอบด้วยนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ ทำให้body รถดูใหญ่ขึ้นด้วยครับหล่อมากขึ้นด้วยตัวนี้เลยครับสติ๊กเกอร์ไฮสติ๊กเกอร์ Rugged นะครับที่มุมไฟท้ายนะครับนี่ ชิ้นงานด้านหลังมาดูนิดนึงนะครับเดิมเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ เรามีการเอาออกนะครับทำเป็นสีดำเงาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษร Toyota Hilux และก็ REVO ทำเป็นสีดำเงาให้หมดเลยนะครับ มือเปิดนะครับ ตรงนี้เดิมเป็นโครเมียมเอาออกทำเป็นสีดำเงาให้เช่นเดียวกันครับ กันชนท้ายใช้อันเดิมนะครับ ซึ่งมีความหล่ออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูงานด้านในนิดหนึ่งนะครับ งานด้านในของคันนี้ เดิมๆเขาเป็นในเรื่องของเบาะโทนสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีการปรับแต่งอะไรครับ เป็นงานด้านในแบบเดิม เป็นเบาะผ้าสไตล์สีดำแบบนี้เรียบหรูและใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราจอดตากแดดเนี่ยผ้าจะไม่ร้อนนะครับทำให้แบบ มันขับขี่สบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เกียร์ หก speed Eco Mode Power Mode อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ โซนด้านหน้าตรงนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำนะครับ มาพร้อมกับตัวหน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay ตรงนี้ก็สะดวกสบายแล้วก็ มีมีในเรื่องของใช้งานง่ายนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะ เป็นแบบเรียบๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยนะครับ ผมพร้อมดูแลทุกคนนะครับ อันนี้เป็นราคาเบาๆ แปดแสน แปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เซตแต่ง จี อาร์ พร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้ว จัดเซตนี้ให้ฟรีนะครับ ลูกค้าจ่ายแค่บางชิ้นอย่างเช่นบันไดด้านข้าง แล้วก็ตัว roll bar แค่นั้นเองนะครับ ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม โทรเข้ามาคุยหรือ add ไลน์เข้ามาคุยกับผมก็ได้นะครับ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ผมมีจองออนไลน์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านรวมถึงขับรถส่งมอบทั่วประเทศไทยนะครับ แต่งครบจบที่ศูนย์นะครับพร้อมการรับประกันนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาขอบคุณครับ